สวัสดีครับ เจอกันอีก อี พี หนึ่งครับ อี พี นี้ก็จะมารีวิวเรื่องของรถไฟฟ้าเนาะลูกค้าได้นำมาให้เราเรื่องของการอ่า แพ็คแบตเตอรี่ wiring ระบบสายไฟ ปรับจูนกล่องครับตัวนี้แต่ว่าในการจัดสภาพของรถคันนี้ก็มีเพิ่มเติมเรื่องของอ่าของล้อนะครับ มีการเอาล้อเดิมอ่าตัวล้อเดิมเนี่ยไปทำสีนะครับล้อเดิมไปทำสี แล้วก็เปลี่ยนบังโคลนคาร์บอน ส่วนด้านบนหรือด้านล้อหลังนะครับล้อหลังหรือโช้คสวิงอาร์มต่างๆนี้ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนมาก่อนหน้านี้ละก่อนที่จะมาทำกับเราละ สิ่งที่เราทำกับรถคันนี้ทางร้านเอาไว้อ่ะมาดูครับมาดู ตรงนี้ครับ อ่าเรื่องของ การ wiring ระบบสายไฟใหม่เพราะอ่ารถมาตอนแรกเนี่ยครับ ไม่มีเบรกเกอร์เนาะไม่สายก็ค่อนข้างจะเล็กไม่ได้เก็บหุ้มฉนวนให้ แล้วก็มีการแพ็คแบตเตอรี่ตัวนี้เข้าไปใหม่อีกเป็นขนาดร้อยโวลต์ เจ็ดสิบแอมป์ครับเจ็ดสิบแอมป์อ่าตัวนี้ลูกค้า อ่าขั้วต่างๆก็เปลี่ยนแล้วก็ตัวกล่องเนี่ยลูกค้าได้ติดตัวหนึ่งร้อยห้าสิบมาอยู่แล้ว อ่าความเร็วเดิมที่ลูกค้าอ่าทางร้าน แรกไปทำเนี่ยได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเนาะแต่เรา อ่าตอนนี้จูนให้ใหม่ละความเร็วก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบวกแน่นอนมีแต่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบได้ถ้าเค้นมากๆครับตรงนี้ก็รับกันเรื่องของความเร็วและสิ่งที่ลูกค้าได้ทำเพิ่มกลับไปกับตัวรถคันนี้คือเรื่องของการแพ็คแบตเพิ่มอีกลูกนึงจากลูกเดิมเนี่ยเจ็ดสิบแอมป์อยู่แล้วเพิ่มอีกลูกนึงอีกสามสิบแอมป์ร้อยโวลต์เท่ากันนะครับตรงนี้ เอาวางไว้ใน U-box อีกลูกนึงนะครับตรงนี้เพื่อให้ได้ระยะทางมากขึ้นเพราะว่าลูกค้าเนี่ย ต้องการระยะทางในการใช้งานเพื่อเอาไปวิ่งแก๊ปวิ่งส่งของให้ตอบสนองต่อการใช้งานต่อวันนะครับเพราะว่าใช้รถน้ำมันค่อนข้างจะค่าใช้จ่ายมากขึ้นไม่ว่าเรื่องของ maintenance เรื่อง service ต่างๆแต่รถไฟฟ้าเนี่ย เราสามารถที่จะ ควบคุมดูแลเรื่องของแบตเตอรี่ได้เนี่ยก็ใช้กันยาวๆนะครับตัวนี้ก็มีแบตสองลูกเนาะ ใครสนใจเนี่ยที่ต้องการหารถไฟฟ้าเนี่ยต้องการเอาไปวิ่งงานใช้งานได้ระยะทางมากๆเนี่ยก็ลองติดต่อเข้ามาเพราะเรา สามารถ ทำแบต ใส่ได้สองลูกนะครับตรงนี้ไว้ตำแหน่งเดิมลูกนึงแล้วก็เอาไว้ใน U-box อีกลูกนึง เรื่องของความเร็วก็แน่นอนครับมีหนึ่งร้อยห้าสิบบวกแน่นอนเพราะว่า ถ้าเค้นจริงก็ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยเพราะความเร็วเดิมเนี่ยที่ร้านเดิมทำมาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแต่ทีนี้ผมก็ปรับจูนให้ใหม่ เรื่องของสายไฟเรื่องของเบรกเกอร์ต่างๆ ขั้วต่างๆเนี่ยเราสำคัญให้ความสำคัญเรื่องของความปลอดภัยนะครับถ้าใครสนใจมีรถไฟฟ้าไม่ว่ารุ่นไหนนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาไม่ว่าการแพ็คแบตการปรับจูนเรื่องของความเร็ว wiring ระบบสายไฟก็ลองติดต่อเข้ามาครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า หก ครับคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook TikTok ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ